ผู้กู้ได้ขอกู้เงินผู้ให้กู้เพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้ทำหลักฐานแห่งการกู้ยืมขึ้นใหม่ เพียงแต่ผู้กู้และผู้ให้กู้ขอให้ผู้ใหญ่บ้านเขียนสัญญากู้ฉบับเดิม โดยขีดฆ่าเฉพาะจำนวนเงินเดิมออก แล้วเขียนจำนวนเงินกู้ขึ้นใหม่ตามจำนวนเงินที่กู้ไปทั้งสองจำนวนรวมกัน แต่ข้างหลังนี้ผู้กู้ไม่ได้ลงลายมือชื่อตรงที่แก้ไขนั้นด้วย เช่นนี้ผู้กู้หาต้องรับผิดในการกู้ยืมเงินครั้งหลังนี้ไม่ เพราะการกู้ยืมเงินคราวหลังนี้ไม่มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมเป็นสำคัญ ผู้กู้คงรับผิดเฉพาะการกู้ยืมเงินครั้งแรกเท่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 326/2507 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ